ครับสวัสดีครับแฟนคลับฟุตบอลอะคาเดมี่ครับนำทุกท่านมาที่สนามสุรศักดิ์มนตรีครับผม พบกับการ
ครึ่งละ15 นาทีนี่มันแป๊บๆเนี่ย <laughs> ใครพลาดโดนก่อนนี่
เยี่ยมเฮ้ย
ยัง
อุ้ย
เฮ้ยเข้าดิ
มาแล้วกัน
โอ้ยกองหลังทำอะไรอ่ะ เอาให้ครับเย้ครับ เออ สวยสวย
อุ้ย
นี่ขยับดิ
เกือบ
พิมพ์เอฟสวย
เรียบร้อยโอ้
เนี่ยให้เขาก่อนเนี่ย
เออ
นี่ไงสวย
อย่าปล่อยเขาเล่นดิลูกอย่าปล่อย เออเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยไอ
อ้าว
อ้าวแห้ง
โดนจนได้
อ้าว
อ้าวแห้ง
โดนจนได้ สารวิทยา1สายมิตร0
เข้า
อะไรอ่ะ
เอา
ยิงได้ยิงยิงได้ยิง
เรียบร้อยโอ้ย
ไปเลยเข้าดิ
เรียบร้อย ได้ไหม
เห็นแอนผมดีเปล่า
สายมิตรโยนยิงโอ้ย ลื่นอีกแล้วเออ เด็กจะเจ็บแล้วนะ
สวยเว้ย
ใครก็ได้
เอา
ใครก็ได้โอ้ อะไร
สายมิตรศึกษา สายมิตรศึกษา เอาแล้วหลุดแล้วเร็วส่งเร็วเร็วต่อ
อย่างเดียวเลย
ยิงเฮ้ยโอ้ยเร็ว
ไปยิงยิงยิง
เข้าซ้ายแล้วโอ้ย
ยิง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 
เป็นเหมือนกันแหละ
สวยยิงยิงยิง
อัพ
อ้าวโอ้ โอ้
ใจวะ
เยี่ยม
ไปเยี่ยมตามเยี่ยม
เยี่ยม
เรียบร้อยโอ้ ย
อะไรวะ
ทำไมเล่นอย่างนั้นอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ทีมมันหมดแล้ว
เล่นอะไรกัน โอ้ย ยิงยิงไกลเลย ยิงเข้าไปประวัติศาสตร์ อุ้ยเกือบแล้วน่ะไปกันเขาเล่น เอาเยอะ โอ้ย สองข้างสองข้าง
จ้าโอ้โห
กรรมการอ้าว เอาเอาเยอะจังวะ
หมดเวลาการแข่งขัน
จบเกมครับเป็นสารวิทยา